สิ่งที่คุณคิดว่าคือบุญ อาจไม่ใช่สิ่งเดียวกับที่พระพุทธเจ้าสอน เตรียมตัว ล้างสมอง เพื่อรับรู้ถึงบุญเดียวที่พาคุณถึงนิพพานได้ในชาตินี้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังธรรมะปัญญาทุกท่าน คุณเชื่อเรื่องบุญไหมคะ เชื่อสิ หลายท่านคงตอบแบบนี้ในใจ เราเกิดมาในสังคมชาวพุทธ เราถูกสอนให้ทำบุญมาตั้งแต่จำความได้ ตื่นเช้ามาใส่บาตร ไปวัดทอดกฐิน ผ้าป่า บริจาคเงินสร้างโบสถ์ สร้างศาลา หรือแม้แต่การถือศีลห้า ศีลแปดในวันพระ เราทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความหวังลึกๆ ว่าบุญกุศลที่ทำไปจะช่วยส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้น ให้ร่ำรวย ให้มีความสุข ให้เจ็บป่วยน้อยลง และที่สำคัญคือหวังว่าตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ หรือชาติหน้าจะได้เกิดมาสบาย ไม่ลำบาก เราทำทั้งหมดนี้ด้วยความศรัทธา แต่คุณเคยหยุดถามตัวเองสักครั้งไหมคะ เคยมีคำถามผุดขึ้นมาในใจเงียบๆไหมว่า บุญที่เราทุ่มเททำมาทั้งชีวิต ทั้งแรงกาย แรงใจและทรัพย์สิน มันคือบุญแบบที่พระพุทธเจ้าทรงสอนจริงๆหรือเปล่า เส้นทางแห่งบุญที่เรากำลังเดินอยู่ทุกวันนี้ มันใช่เส้นทางที่นำไปสู่การดับทุกข์อย่างแท้จริง หรือเป็นเพียงแค่การวนเวียนอยู่ในความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่จีรัง วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันใหม่ทั้งหมดค่ะ เราจะมาล้างสมอง ชำระล้างความเชื่อเดิมๆ เกี่ยวกับบุญที่อาจจะยังเข้าใจคลาดเคลื่อนไป และที่สำคัญที่สุด เราจะมาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับบุญเดียวเท่านั้น บุญที่ทรงพลังที่สุด บุญที่พระพุทธองค์ทรงชี้ว่าเป็นหนทางตรง ที่จะพาเราไปถึงพระนิพพานได้ในชาติปัจจุบันนี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องหวังลมๆแล้งๆอีกต่อไป นี่คือความจริงที่อาจเปลี่ยนมุมมองการสร้างบุญของคุณไปตลอดกาล ก่อนอื่นเราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งก่อนค่ะ ว่าสังคมไทยเรานั้นผูกพันกับเรื่องบุญอย่างแน่นแฟ้นจริงๆ คำว่าทำบุญกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต มีเงินน้อยก็ทำบุญน้อย มีเงินมากก็ทำบุญมาก เราเห็นการบริจาคเงินสร้างวัตถุต่างๆ เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา เราเชื่อว่าการให้ทานยิ่งให้มากเท่าไหร่ ผลบุญก็จะยิ่งส่งกลับมาหาเรามากเท่านั้น เราเชื่อว่าการรักษาศีลจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีในภพหน้า ซึ่งความเชื่อเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ การให้ทาน การบริจาค การช่วยเหลือผู้อื่น เป็นสิ่งที่ดีงามแน่นอน การรักษาศีลก็เป็นพื้นฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญในรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าโลกียบุญ หรือบุญที่ยังวนเวียนอยู่ในโลก บุญที่ให้ผลเป็นความสุขทางโลก เช่น ความร่ำรวย รูปงาม มีชื่อเสียง มีสุขภาพดี ซึ่งผลของบุญเหล่านี้ก็มีอยู่จริงค่ะ แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นที่เราต้องกล้าถามตัวเองก็คือ นี่คือเป้าหมายสูงสุดที่พระพุทธเจ้าทรงต้องการให้เราไปถึงแล้วจริงๆหรือ พระองค์ทรงอุบัติขึ้นมาในโลก ทรงค้นพบสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ เพียงเพื่อจะสอนให้เราสะสมความร่ำรวย ความสุขทางโลก เพื่อไปใช้ในชาติหน้าอย่างนั้นหรือ เมื่อเราลองไปศึกษาค้นคว้าในพระไตรปิฎกอย่างละเอียด เราจะพบความจริงที่น่าตกใจและน่าฉุกคิดอย่างยิ่งค่ะ เราจะพบว่าพระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำเรื่องบุญในอีกมิติหนึ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก เป็นบุญที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม หรืออาจจะไม่เคยได้ยินเลยด้วยซ้ำ พระองค์ทรงเปรียบเทียบเอาไว้ชัดเจนค่ะว่า การให้ทานแม้จะให้มากมายมหาศาลเท่าไหร่ ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการรักษาศีล และการรักษาศีลอย่างเคร่งครัด ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการเจริญเมตตาจิต แม้เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว และการเจริญเมตตาก็ยังได้บุญน้อยกว่า การเห็นความไม่เที่ยง แม้เพียงชั่วขณะจิตเดียว เห็นไหมคะว่าลำดับความสำคัญของบุญที่พระองค์ทรงจัดเรียงไว้นั้น มันช่างแตกต่างจากความเข้าใจของคนส่วนใหญ่เหลือเกิน บุญที่เกิดจากการให้วัตถุทานภายนอก ถูกจัดไว้เป็นลำดับต้นๆ ที่ให้ผลน้อยที่สุด ในขณะที่บุญที่เกิดจากภายในจิตใจ โดยเฉพาะการเกิดปัญญา กลับถูกยกให้เป็นบุญสูงสุดค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของการล้างสมองเรื่องบุญของเราในวันนี้ค่ะ ความเข้าใจผิดที่ฝังรากลึกก็คือ เรามักจะมองว่าบุญคือการบวกเพิ่ม หรือการสะสมอะไรบางอย่างจากภายนอกเข้ามา เหมือนการหยอดเหรียญใส่กระปุก หยอดไปเรื่อยๆ เพื่อหวังว่าวันหนึ่ง กระปุกจะเต็ม แล้วเราจะได้นำไปใช้ แต่ความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทาง มันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง แล้วบุญที่แท้จริง บุญสูงสุดที่พระองค์ทรงหมายถึงคืออะไร คำตอบนั้นเรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ บุญสูงสุดที่สามารถพาเราไปถึงพระนิพพานได้นั้น ไม่ใช่การสะสมอะไรเข้ามาเลย แต่คือการชำระล้าง การสลัดทิ้ง และการละวาง สิ่งสกปรกที่เกาะกินอยู่ในใจเราต่างหาก สิ่งนั้นก็คือกิเลสและตัณหานั่นเอง พูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือบุญที่แท้จริงคือการพัฒนาปัญญาค่ะ ปัญญาในที่นี้ไม่ใช่ความฉลาดทางโลก ไม่ใช่การเรียนเก่ง หรือการมีความรู้รอบตัวเยอะๆ แต่คือปัญญาที่ทำให้เราเห็นความจริง เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎเดียวกัน คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน วันนี้มี พรุ่งนี้อาจจะไม่มี วันนี้แข็งแรง วันหน้าอาจจะเจ็บป่วย ความสุขที่เคยมีก็จางหายไปได้ ความทุกข์ที่เผชิญอยู่ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทุกขัง คือความเป็นทุกข์ หรือสภาวะที่ทนอยู่ได้ยาก ไม่ใช่แค่ความทุกข์ใจร้องไห้ฟูมฟายนะคะ แต่หมายถึงสภาวะที่ทุกสิ่งมันบีบคั้น มันไม่สามารถคงอยู่ในสภาพเดิมได้ ร่างกายเราก็เป็นทุกข์ เพราะต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย จิตใจเราก็เป็นทุกข์ เพราะความอยาก ความยึดมั่นถือมั่น และอนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเราหรือของเรา จริงๆ แล้วมันเป็นเพียงแค่การประชุมกันของธาตุสี่ ขันธ์ห้า ที่มาประกอบกันขึ้นชั่วคราวเท่านั้นเอง มันไม่มีแก่นสารอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเลย พอเราตายไป ทุกอย่างก็สลายกลับคืนสู่ธรรมชาติ บุญเดียวที่จะพาเราไปถึงนิพพานได้ ก็คือ บุญจากการเจริญปัญญา จนเห็นความจริงสามข้อนี้อย่างแจ่มแจ้งชัดเจนในใจเราเอง ไม่ใช่แค่การท่องจำ แต่คือการเห็นด้วยใจ เมื่อปัญญาเกิดขึ้น เมื่อเราเห็นแล้วว่า โอ้ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงแบบนี้นี่เอง ความสุขที่เราวิ่งไล่ตามหามันทั้งชีวิต มันก็แค่ภาพลวงตาชั่วคราว ทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียง เกียรติยศ ที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา สุดท้ายก็ต้องทิ้งมันไปทั้งหมด ร่างกายที่เราหวงแหนนักหนา ก็ต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เมื่อเห็นความจริงเช่นนี้บ่อยๆ ค่ะ จิตใจมันจะเริ่มเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาเองค่ะ แต่ไม่ใช่ความเบื่อหน่ายแบบซึมเศร้าอยากตายนะคะ แต่มันคือความนิพพิทาญาณ คือความเบื่อหน่ายจากการเห็นโทษภัยของการเวียนว่ายตายเกิด จิตมันจะเริ่มคลายจากความยึดมั่นถือมั่น หรือที่เรียกว่าคลายกำหนัด มันจะเลิกดิ้นรนแสวงหาความสุขจอมปลอมจากภายนอก และเมื่อจิตมันคลายความยึดมั่นได้อย่างสมบูรณ์ นั่นแหละค่ะ คือการหลุดพ้น คือสภาวะของพระนิพพาน ลองนึกถึงเรื่องราวของพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลดูสิคะ ท่านพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา ผู้เลิศทางปัญญา ท่านบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เพียงเพราะได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิแค่สี่บาทคาถาเท่านั้น ที่ว่า เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโตอาหะ เตสัญจโยนิโรโทจะ เอวังวาทีมหาสมโน ซึ่งแปลความได้ว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติตรัสสอนอย่างนี้ เพียงแค่ได้ฟังหลักการว่า ทุกอย่างเกิดแต่เหตุ และจะดับไปได้ก็ต้องดับที่เหตุ ปัญญาของท่านพระสารีบุตรก็สว่างวาบขึ้นมาทันที ท่านเห็นความจริงและบรรลุธรรมในฉับพลัน ท่านไม่ได้บรรลุธรรมเพราะไปสร้างวัดพันหลัง หรือถวายทานเป็นล้านๆนะคะ แต่ท่านบรรลุธรรมด้วยปัญญา หรืออย่างท่านพระมหาโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เลิศทางฤทธิ์ ในช่วงแรกที่ท่านบวช ท่านปฏิบัติอย่างหนัก แต่ก็ยังไม่บรรลุธรรม กลับมีแต่ความง่วงเหงาหาวนอนเข้ามาครอบงำ พระพุทธเจ้าจึงต้องเสด็จไปโปรด ไปชี้แนะอุบายในการแก้ความง่วง และสอนให้ท่านพิจารณาธาตุในร่างกาย เมื่อท่านทำตาม พิจารณาเห็นร่างกายเป็นเพียงแค่ธาตุที่ประชุมกัน ไม่ใช่ตัวตน จิตของท่านก็คลายจากความยึดมั่น และบรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดค่ะว่า หนทางสู่การดับทุกข์ หนทางสู่นิพพาน ไม่ได้อยู่ที่การทำบุญสะสมบารมีเพื่อรอผลในชาติหน้า แต่อยู่ที่การลงมือปฏิบัติเพื่อพัฒนาปัญญาในชาติปัจจุบันนี้ ดังนั้น บุญเดียวที่เราพูดถึงในหัวข้อวันนี้ จึงไม่ใช่การทำบุญด้วยการกระทำเพียงครั้งเดียวแล้วจะบรรลุธรรมเลย แต่บุญเดียวในที่นี้หมายถึง กระบวนการเดียว หรือหนทางสายเดียว นั่นก็คือหนทางแห่งการเจริญปัญญา หรือที่เราเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานนั่นเองค่ะ และนี่คือจุดหักมุมที่สำคัญที่สุด ที่ถือเป็นการล้างสมองความเชื่อเรื่องบุญอย่างแท้จริงค่ะ พระพุทธเจ้าไม่เคยเลยที่จะสอนให้เราสะสมบุญ เหมือนการเก็บสะสมเหรียญหรือธนบัตรไว้ในกระปุก เพื่อหวังจะนำไปใช้ในโลกหน้าหรือชาติหน้า นั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างยิ่ง เพราะแนวคิดแบบนั้นมันยังตั้งอยู่บนฐานของความอยากและความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นรากเหง้าของความทุกข์ อยากรวยชาติหน้า อยากสวยชาติหน้า อยากสบายชาติหน้า ทั้งหมดนี้คือตัณหาทั้งสิ้น เป็นความอยากในภพที่จะฉุดรั้งให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปไม่รู้จบ ทำบุญด้วยความอยากก็เหมือนกับการพายเรือวนอยู่ในอ่าง อาจจะมีความสุขบ้าง เพลิดเพลินบ้าง แต่ไม่มีวันที่จะไปถึงฝั่งแห่งพระนิพพานได้เลย แต่สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอน ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาจริงๆ ก็คือ บุญที่แท้จริงนั้นมีความหมายเดียวกับคำว่าการชำระล้างค่ะ คำว่าบุญหรือปุญญะในภาษาบาลี มีรากศัพท์ที่แปลว่า การชำระหรือการทำให้บริสุทธิ์ ดังนั้น การทำบุญที่ถูกต้องที่สุดตามหลักพุทธศาสนา จึงไม่ใช่การเอาเข้า แต่คือการเอาออก ไม่ใช่การสะสมเงินทอง แต่คือการสลัดทิ้งความโลภ ไม่ใช่การสร้างชื่อเสียง แต่คือการละทิ้งอัตตาตัวตน ไม่ใช่การแสวงหาความสุขทางโลก แต่คือการชำระล้างกิเลสที่ทำให้ใจขุ่นมัว การทำบุญแบบให้ทาน รักษาศีล ก็ยังคงมีความสำคัญนะคะ แต่ต้องทำด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง คือทำเพื่อเป็นอุปกรณ์ในการขัดเกลาจิตใจ ให้ทานเพื่อละความตระหนี่ถี่เหนียว รักษาศีลเพื่อสร้างพื้นฐานของจิตใจให้สงบ ให้เป็นฐานที่มั่นคงสำหรับการเจริญปัญญาต่อไป ไม่ใช่ทำเพื่อหวังผลตอบแทน เปรียบเทียบง่ายๆเลยค่ะ การทำบุญแบบโลกโลกเหมือนการซื้อเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ซื้อของประดับแพงๆ มาตกแต่งบ้าน บ้านอาจจะดูสวยงามขึ้น น่าอยู่ขึ้น แต่ถ้าโครงสร้างของบ้าน เสา คาน มันผุพังเพราะปลวกกิน ไม่นานบ้านทั้งหลังก็ต้องพังทลายลงมาอยู่ดี การให้ทาน การรักษาศีลก็เหมือนการตกแต่งบ้านให้สวยงาม แต่บุญเดียวที่จะซ่อมโครงสร้างบ้านที่ผุพังได้ ก็คือการเจริญปัญญา การเจริญสติ การทำวิปัสสนา คือการลงไปกำจัดปลวกที่กำลังกัดกินเสาบ้านของเรา เมื่อปลวกคือกิเลสถูกกำจัดออกไปจนหมดสิ้น บ้านคือจิตใจของเราก็จะมั่นคง แข็งแรง ปลอดภัยจากพายุของความทุกข์ทั้งปวง นั่นคือสภาวะของพระนิพพาน ดังนั้นความจริงที่ต้องล้างสมองกันใหม่ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องรอให้รวยล้นฟ้า หรือต้องสร้างวัดร้อยวัด ถึงจะบรรลุธรรมได้ ความจริงก็คือ บุญเดียวที่จะพาเราไปถึงซึ่งการดับทุกข์ได้นั้น คือการลงมือปฏิบัติเพื่อละกิเลส และพัฒนาปัญญาให้เห็นแจ้งในอริยสัจสี่ คือเห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นการดับทุกข์ และเห็นหนทางที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ ทั้งหมดนี้สามารถเกิดขึ้นได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้ในลมหายใจปัจจุบันของเรานี่เองค่ะ ไม่ต้องรอชาติหน้า เรื่องราวของบุญเดียวที่พาถึงนิพพานได้ในชาตินี้ ที่เราได้พูดคุยกันมาอย่างยาวนานในวันนี้ คงทำให้หลายท่านได้มุมมองใหม่ และได้ฉุกคิดทบทวนว่า ตลอดมาเราเข้าใจเรื่องบุญได้ถูกต้องแล้วหรือยัง เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วจริงๆหรือเปล่า การบรรลุธรรม การดับทุกข์ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ไม่ใช่เรื่องของพระอริยเจ้าในอดีต และไม่ใช่เรื่องที่เราต้องรอคอยอย่างมีความหวังในชาติภพข้างหน้า แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถเริ่มต้นสร้างเหตุปัจจัยได้ตั้งแต่วินาทีนี้ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการหันกลับมาดูใจของตัวเอง เริ่มฝึกเจริญสติ รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น เริ่มพิจารณาความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งรอบตัว เริ่มเปลี่ยนจากการทำบุญเพื่อเอา มาเป็นการทำบุญเพื่อให้ และเพื่อละ แค่เริ่มต้นปรับมุมมอง ปรับความเข้าใจให้ถูกต้อง นั่นก็ถือเป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ บนหนทางแห่งบุญเดียว ที่จะนำพาทุกท่านไปสู่ความสงบเย็นแห่งพระนิพพานได้ในที่สุดค่ะ ถ้าเรื่องราวในวันนี้จุดประกายความคิด หรือทำให้คุณได้ตื่นรู้ในมุมใดมุมหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อปัญญาและความเข้าใจที่ถูกต้องนี้ออกไปให้กว้างไกล และคอมเมนต์บอกเล่าความคิดเห็น หรือคำถามของคุณให้เราได้รับทราบด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ